ข้างล่างพิงนิ่งนี่แหละ อืม สบายดีละกาสวัสดีตอนแรกๆเดียวพี่น้องหมดทุกคนเด้อบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องฝั่งไทยรวมทั้งพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศที่กำลังติดตามเฮาส้มแม่น้องกิ๊บเนาะแม่น้องกิ๊บกาทักทายสบายดีมื้อนี้แม่น้องกิ๊บสิพาพี่พาน้องไปหากินเนาะกะไปหาหลายๆอย่างอยู่คิดไว้นะว่าสิไปหาหน่อไม้แน่ไปหาผักหนามแน่ไปกะไปกับเอื้อยแม่น้องกิ๊บสายด้วยคือเก่าพี่น้องเอ้ยมาให้เอื้อยเพิ่นย่างไปไปก่อนนะนะโอ้ยดินพันกันซะดอก ไปสองคนสายด้วยสายหมานสิพาพี่พาน้องเข้าป่าหาแนวกินแม่น้องกิ๊บมาให้มื้อเช้าไปปลูกมันแต่ว่าบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งดอกกะเนาะปลูกมันกะแล้วแล้วก็สิไปหากินเมื่อกินแดงโอเคไปพี่น้องติดตามรับชมไปนำกันว่าสิได้หยังเมื่อกินแดงเพราะว่า ยามนี้มันเป็นแบบช่วงฤดูแดงนะพี่น้องแบบหากินก็ยากยากในจักหน่อยไปแต่ว่าก่อนไปแม่น้องกิ๊บกะขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาให้กำลังใจกันเนาะไปไปผู้ใดที่อันว่างๆกะเนาะพี่น้องไปถือกระตาแต่ว่าข่อยบ่ได้อันกระตาหมานมานำมื้อนี้กระตาหมานข่อยว่าปันแล้วเอาไปปลูกมันพี่น้องเอ้ยแล้วรักของข่อยไปข่อยได้ได้กระคุกระคุกับกระถุงนี่แหละครับมาได้ได้ก็ได้ <laughs> เนาะไปไปน้ำกันพี่น้องบาดนี้ว่าสิได้บ่ไปน่ะเอ้ยแม่น้องกิ๊บกะ
สบายดีพี่น้องไป
ทองทองเพิ่นก็ใหญ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยหักไปบ่อยู่บ่เช้า
ไปให้มันได้ง่ายพี่น้อง
ไปไปให้แบบว่าอัน ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าไปให้ย่างดูว่าซั่นเถอะเนาะเฮาย่างดูเฮาไปดูแต่ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดเวียกหนักพี่น้องเอ้ยเนาะแบบว่าเฮาย่างดูให้ท้องสั่นท้องค้อนผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็มักจะเว้าแนวนั้นดอกเออ
ได้ง่าย
มันจังได้ง่ายหันนะกะว่าบ่แม่นกะแม่นความเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย ก็สิว่าจังซั่นนั่นบ่แม่น้องกิ๊บกะ ไปแบบนี้แหละไปแบบเอื้อยนี่แหละตอนอันตอนถือผ้าน้องกิ๊บหั่นน่ะไปท่อหน้ามาท่อให้ ลบไปลบมาอันมาหน้าฝ่ายนะยามมื้อเช้าก็มายามมื้อแลงก็เมื่อย่างเอาเด้ตอนนั้นแม่น้องกิ๊บกะย่างไปย่างมาอยู่เท่ากันแต่ว่าเฮาบ่ได้แบกบ่ได้หามบ่ได้พายบ่ได้อิหยังนั่นน่ะนะเฮาย่างซื่อๆแบบหากินหาอย่างนี่ก็ไปได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮาก็คอยไปคอยมาแหละเนาะไป
ย่างการย่าง
ไปหาเฮาอันอื่นพุ่นเฮากบเฮาเขียดพุ่น
โอ้บ่ได้เกลือหมากูซ้ำ เด็กเขาน้ำเด้อเนาะ
นี่พี่น้องแม่น้องกิ๊บมาฮอดก่อนหน่อไม้เด้อ หน่อไม้นี่ก็เป็นเขาเจ้าแบบ ถางเฮ็ดให้พี่น้องเอ้ย นี่ นี่หน่อไม้กระสะ นี่ต้นนี้พี่น้องเอ้ย โอ้งามมาดีนี่ ต้นนี้ก็ อยู่ในพวกอันนึง นี่ตัวนี้ก็ หาหน่อไม้แล้วก็สิไปเก็บผักต่อพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็บ่ทันพอดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าย่างมาหอดบอนป่าผักกูดอันนี้นี่นี่หน้าตาผักกูดพี่น้องเอ้ยเนาะ บางบ้าน เอฟ ซีหรือว่า บ้านแต่ละทุกทานเนาะเอิ้นแนวใด นี่ กูดกูดมันกูดเกินผักกูดแล้วเนาะ ผักกูดก็ไม่ได้แบบอยู่ได้ เนาะอันนี้สงสัยผักกูดเกี้ยง มีผักกูดเกี้ยงและผักกูดขุนพี่น้องเอ้ย อันนี้ ถั่วงอนี่อ่อนๆนี่ กินดิบก็ได้เด้พี่น้อง กินดิบนี่หอมหวานเดียวแม่น้องกิ๊บสิกินให้พี่น้องเบิ่ง ตัวนี้สูงๆนะ ผู้ๆอยู่ในผู้ แต่สิเก็บเอาผักนี่ละบาดนี่ ไปมาพอผักเลยพี่น้องเอ้ย ว้ายงาม นี่ พาดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่น้องกิ๊บกินให้เบิ่ง มันจะอ่านแบบ เป็นยางน้อยนึงนะกะ หอม แซ่บพี่น้องเอ้ยคันแต่ว่าไปหนึ่งนะบ่อยากแซ่บปานใดคันเฮากินแบบนี้นั่นแซ่บเพิ่นเพิ่นก็หลายเดี๋ยวเก็บก้อนบัดนี้ โอ้งามอีดีนี่ กระสอบข่อยก็ได้ว่าแต่สิเอามาใส่หน่อไม้จักสิได้บ่ได้พี่น้องเอ้ย เก็บผักก่อนซั่นนะ ตัวนี้ ผักน้ำอันนี้ นี่ ผักน้ำก็งามพี่น้องเอ้ยผักน้ำก็เอา มือหนึ่งใส่กันนี่ ว้าว อืม ตัวนี้ใหญ่พี่น้องเอ้ยนี่ ตัวนี้ อืม แก่บ่ได้พี่น้องเอ้ย แก่บ่ได้ โอ้ย สุยกอหลายเถาะ ขึ้นมาก็เลย เน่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  หงายหลังแล้ว โอ้ใหญ่อีหลีนะ นี่ อืมงามกากงามแน่นี่ สำนี่ก็พอดีแซ่บคือกันพี่น้องเอ้ยนี่มันยังบ่ทันได้แก่ได้เป็นแบบนี้ก็ได้มันกำลังบาน ปาดปลาตัวนี้พี่น้องเอ้ยนี่ นี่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  นี่ โอ้ โอ้นี่ก็แม่นี่ นี่นี่ นี่ เดี๋ยวเอาก่อนเอาก่อนพี่น้องเอาก่อนโอ้ย ฮ้อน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  โอ้ตัว อืม งามอดี แบบแก่น้ำมันก็มีพี่น้องเอ้ย ก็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  น้ำ ก็ชมชื่อว่าผักหนามเนาะ แล้วก็ได้อุ้ยแก่เดี๋ยวตัวนั้น นี่ตัวนี้ ใหญ่อดี ยิ่งเด็ดยิ่งโป่งในผักอันนี้พี่น้อง คัตตาเฮาบ่เด็ดนั่น มันบ่อยากโป่ง อ่าว่าตัว ใช่เลย ตัวนี้ในนี่นะนะ งามอดีตัวในเลย อืม อืม อืมป้าติโท งามอีดีรอพี่น้องเอ้ย โกเดียวพี่น้องเอ้ย มันโกใหญ่ดิพุ่นนะ ได้กำง่างหนึ่ง โกเดียวมันยานี่พี่น้องเอ้ยก็เต็มคุฉันดอก อืมบอนนี้งามพี่น้องเอ้ย เก็บบอนนี้กับพ่อดอกผักหนามนี่ก็ได้ มันหลายหาย อืม โอ้ย หลายอีดีเต็มสวนเต็มไห้ โอ้ย น้ำก็หลาย น้ำ
ไปเล็ดมาเล็ด
นี่ จักสิเฮ็ดแนวเลิกกินดอก เดี๋ยวมันต้องกินไปเฮ็ดแนวเลิกกินจักแล้วหาเมื่อเด้อเนาะ เฮ็ดแนวใดก็เฮ็ด สิหนึ่งสิแกงสิผัดสิต้ม
พัดก็เป็นบ่
เอ้ามันค่าหยัง เนาะ
นั่นนั่นอีกสิ
ไผสิจับเอาใส่ให้ได้มันยืนได้ก็ได้
ยืนเหงาอยู่พี่น้อง
ยืนหาว
อืม
นี่ตัวนี้กับพี่น้องป๊อดยอดนี่ อีโพอีเมผักหนาม
เพิ่นพักน้ำใหญ่
ผักหนามยักษ์
อืม อันนั้นแหละเสพ
อืม
ต้องเป็นดอกมันน่ะ
อืม ใช่ดอกมันนะ นะอันนี้ดอกมันพี่น้องเอ้ยกินได้
อืม กินได้
มี เอฟ ซี เพิ่นว่ากินได้อ่ะกินได้ก็เอา
พุ่นนี่เอานี่อยู่ดุมพุ่น
โอ้ อยู่ดมผุนหลายดีนะ พาติโทกระดาโอ
พี่เอาพี่เอาเถอะขอลงให้ได้
อืมอืมอืม
จ้าคือคุณ
หลายอะไรนะ
ไม่หัวอะไรปัด
ก็ก็ก็ ก้อยน้ำพัก นี่ตัวนี้กำลังออกนี่ตรงนี้ อืมตัวนี้พี่น้องเอ้ย อืม เดี๋ยวแม่น้องกิ๊บเอาใส่กระสอบก่อนพี่น้องเอ้ยคันใหม่แบบนี้เวลาเฮาย่างมันพัดพุ่นพัดพี่แล้วมันสิหัก เอาก้อน โอ้ งามหลายพี่น้องเอ้ย ช่วยอยากครบข่อยหลายเถอะ ใส่กระสอบก่อน ช่วยอยากที่ฮะ หมดกับพ่อหมดเหรอ โอ้ย เนาะ เรียบร้อยพี่น้องบัดนี้ข่อยสิพายเอาตัวนี้ ตัวนี้ข่อยก็หอยศอกข่อยสิหาหน่อไม้ต่อบัดนี้แต่ว่าผักน้ำข่อยพอแล้ว รอหอดก่อนหน่อไม้เด้อพี่น้องเอ้ย ตัวบ่บ่ใหญ่ อืม อืมอืม พอได้ตื้มในแถมกัน มาบัดนี้บ่าวข้าวโพกมานำ โอ้ยบักหลาเก่าเกิบบ่ใส่เนาะ เอาเกิบบ่ใส่พี่น้องเอ้ยใส่อีแม่นะ อีแม่ทางไหนอีแม่นะ คำไพ่ไปใส่คำไพ่นะ ฮะ คำไพ่เมื่อแล้วบ่ ชีไปได้ไปใส่ชีไปได้นะ อยู่เฮินเฮ็ดหยังอยู่เฮินนะ ชีไปได้เฮ็ดหยังอยู่เฮิน ลงเฮ็นบ่ ไว้ นี่พี่น้อง ผักนอก หน่อไม้ข่อยก็เอาผักนอกข่อยก็เอา ข่อยสิเอาอัน มาใส่ตู้เย็นไว้ งามอดีผักนอกก็ป้าตัว แต่ว่าแม่นได้มางามกระดอกกระเดียบพี่น้องเอ้ยงาม ใบบัวบกนี่ นี่ เก็บผักนอกแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยหน่อไม้ได้น้อยเดียวอ้าว ควายควายง้อหาแม่พี่น้องเอ้ย เออ โอ้ยเห็นบ่ ปาดพี่น้องความมันห่อน พวกเจ้าเบิ่งควายแน่พุ่นน่ะ จักโตอยู่นี่พี่น้องกระดอกกระเดี่ยอะไรอยู่นี่เบิ่งข่อยนับก่อนสองสี่หกเบิ่งสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดเก้าสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดสามสิบสามสิบสองสิบโอ้ยสี่สิบปลายพุ่นพี่น้องเอ้ย โพดแล้วควายนี่มันก็ห่อนมันเนาะอันนี้แต่แม่มัน อย่ามันเถอะเรื่องของควายพี่น้องเอ้ยมันแมบหน้ามันก็แมบไปมันห่อน แต่คนเฮาก็ยังห่อนกระดอกกระเดี่ยซะดอก เดี๋ยวหาเราเก็บผักต่อก่อน
เอาเจ๊เจ๊เจ๊จะเอาผักนอกก่อนนี่
หายตะเกิกตะเกิกเฮ็ดไรล่ะ
เชอะไปดักกินไข่
เออ ถ้ากินไข่เน่าก็ได้
ดักกิน ดักกินไข่พอมั้งคะเนี่ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย หลานกับหลังอย่าขี้ขี้หลัง ข้างนอกข้างนอกงามอยู่เว้ย งามอยู่ พ่อพักนอกงามมีพี่น้องเอ้ย หลานก็อยากเอา พักก็อยากเก็บ เขาตะบ่อันบ่เจียให้ เอื้อยกัน เพิ่นบ่ย่างพี่น้องเอ้ยเพิ่นเมื่อยครับพ่อ
งาม งามสิข้างนอก
แม่น้องกิ๊บก็ได้อุ้มได้เจียเอา เฮ็ดจะได้หลานเนาะ ก็แต่ข้าวอีกร้านผู้นึงอยู่กรุงเทพกับพี่น้องเอ้ยก็แบบนี้แหละ ไปใช้กับขี้เท่าลังแม่น้องกิ๊บนี่แหละ อืมงามดีมันอยู่ใต้คอนนี่ ควายบ่เห็นแล้วนี่ คันควายเห็นก็เซ็ตมัมมัง เซ็ตโจร ควายมันมากินในผักนอกนี่ก็ได้ แต่ว่าตะคนเถาะกินซ้ำแก่ซ้ำในพี่น้องเอ้ยควายมันก็กินคือกันนี่ เก็บก่อน กินกับลาบกับก้อย โอ้ผ้าขอยก็จักทิมใส่ละผ้าก็ได้ เมื่อนบาดเมื่อสิลงผ้าบ่ฮู้ โอ้งามไปดีนี่
ใบใหญ่ๆเนาะ
อืม มันยังไงเขียวๆ
มันจะงามๆทั้งหมด
ร้านแม่น้องกิ๊บก็ง่อยต่อเลยพี่น้องเอ้ย ง่อยถามาเดี๋ยวแม่น้องกิ๊บก็เจียต่ออีก เจียลาน อือ อืมตกนี่ อืมหลุดละ ข้างาใหม่ไหม
งามทุก กันเอาเลยได้
ไปขึ้นไปยังขอนนั่นลงมาไม่งอดจิตอด ไป อ่ะ เก็บดอกกระเจียต่อพี่น้องเอ้ย ข้างล่างพิงลิงนี่แหละ ห่อนกับห่อนพี่น้องเอ้ย หูย หลายอันหลายแนวนี่นี่นี่พักตัวนี้เอาเนี่ย แม่น้องกิ๊บเจียลูกให้เพิ่นเพิ่นเก็บพักให้แม่น้องกิ๊บบาทนี่ฮะ ซอยกัน คักแต่เนาะอยู่หลังนะสาวนี่เนาะ โหนี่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 
นี่วะนี่วะ
เดี๋ยวเอ้ยเอาให้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเบาคำพ้องอยู่บ้านแม่น้องกิ๊บ
งามเนาะ โอ้ยเอาทั้งหยา
นี่ผักนอกก็ได้พี่น้องเอ้ย มันเก็บก็ ข้าวพองก็ลงแล้ว จะน้อยจังเจียต่อพี่น้องเอ้ยเห็นผักนอกก็เก็บผักนอกซะก่อน เก็บช้อนน้าสาวแม่น่ะ น้าสาวจังสิเจียเจ้าอีก มาทางหลังเจ้าผู้ ผู้ผู้ทางหลังพูนเจ้านั่งเลยแม่
โอ้นางของผักนอกพูดเลยเนาะ
เอ อนั่งพักนอกเลยเนาะ
อืมอืมงามดิ
ตาสุขึ้นอยู่ขึ้นแม่งอดสิโตดุ คำเลยพี่น้องเอ้ย สี่โมงปลายสี่ห้าโมงแล้ว ตอนนี้มันกีบกาเก็บผักนอกกับพ่อเลยพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งกระคุกับกระทงก่อนว่าได้ยังแน่นะ นี่กระคุแม่น้องกิ๊บกับกระทง กระทงนี่สิเป็นผักอัน น้ำพี่น้องเอ้ย นี่บวบบ่ได้ข่อยพาย แต่ว่าอันหน่อไม้ข่อยได้บ่หลายเดี๋ยวข่อยสิเอาให้เอื้อยข่อยเพิ่งแกงพี่น้องเอ้ยเอาใส่กระตาเจ้านะ ให้เอื้อยเราแกง เอาทอกเอา ข่อยสิทอกให้เอื้อยเราแกงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าข่อยเช็ดเมนูผักน้ำเอา เอามาแกงด้วยเจ้า อันนี้ข่อยก็สิเอามากินอันนี้ก็ได้ โอเคกะเดี๋ยวแม่น้องกิ๊บกะสิเดินทางเมื่อสะก่อนพี่น้องเอ้ยแม่น้องกิ๊บกะจะเจียเอาหลานหรือว่าอองอะไรเพื่อสิย่างเมื่อฮอดเฮือนนี่กะบ่แม่นเรื่องง่ายเลยเนาะกะเมื่อพอกันกับแม่น้องกิ๊บอยู่เฮือนบ่เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ นี่ตอนนี้แม่น้องกิ๊บกะมาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวหาเฮ็ดกินเฮ็ดยาก่อนมืดเด้อเพื่อมาฮอดแล้วนะ เดี๋ยวแม่น้องกิ๊บสิเฮ็ดกินกันพี่น้องเอ้ยเบิ่งผักน้ำก่อนนี่ ปาดนี่ แม่น้องกิ๊บสิแกงเลยเคยได้ยินบ่แกงผักน้ำพี่น้อง สิแกงผักน้ำใส่กระดูกหมู แต่ว่าเอาผักน้ำออกก่อน ผักน้ำแล้วก็ผักกูดแต่ว่าผักกูดยังไม่ได้แกงเลยผักกูดน่ะกินดิบ โอเคเดี๋ยวไปผักกระดูกหมูก่อนอันนี้เอาไว้น้ำลัง ซีนหมูพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็จะเป็นซีนหมูแล้วก็กระดูกมันเพื่อที่จะ ผักแกง มืดแน่จังหน่อยมันนี่ โอ้ยเสียดายเลย กระดูกกับกระดูกอันนี้พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องผักเรียบร้อยเด้อเดี๋ยวเอาใส่หม้อก่อน ใส่หม้อแล้วก็สิทับผักเทียมใส่ ผักเทียมใส่แล้วก็สิไปคั่วเดี๋ยวจังแกง เดี๋ยวอันปรุงเกลือเป็นนัวก่อน เป็นนัว เกลือ ไว้เค็มคักๆเดี๋ยวเอาไปคั่วให้มันสุกแล้วจึงทำการแกงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวคั่วก่อนพี่น้องเอ้ย คั่วให้มันสุก ในขณะทาอันขัวหมูสุกพี่น้องเอ้ยแม่น้องกิ๊บจะล้างผักก่อนเลือกเอาผักกูดออก ผักกูดนี่น่ะกินกับแจ่ว กินกับแจ่วได้ แต่ว่าผักน้ำนี่แม่น้องกิ๊บสิเลือก แกง แกงใส่กระดูกหมู เดี๋ยวล้างก่อน ล้างก่อนพี่น้องเอ้ย เอาผักกูดกันยังเนาะ อืมหน่อไม้ อันนี้มันนี่เป็นตะแซ่บอืม แต่ว่าตัวนี้สิเป็น หมากมันเลยดอกมันเนาะดอกงามๆมันเด้
ไก่สิเป็นหมากแล้ว
ก็จะเป็นหมากเนาะ
อืม
เดี๋ยวละ
ได้แต่อันใหญ่ๆยาวๆเนาะ
อืมงาม
ทั้งใหญ่ทั้งยาวพี่น้องเอ้ย
ทั้งขาวทั้งเพ
หวาน
เอาล่างล่างล่าง ล่างช่วยกัน เดี๋ยวอันให้แม่น้องโชคแล้วล่างอันพักนี่แม่น้องกิ๊บจะไปค้นหมอก่อน ขึ้นก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้กำมือกูตาจกหูจกตากันนะ อืม เน็ตออกจังหน่อย
แม่นมันแก่
เดี๋ยวเขาก็เด็ดเครื่องเด็ดเครื่อง ใส่บดีได้บ่
ใส่เป็นเลย
ใส่บดีเนาะ นี่ซ้ำนี่พอดีกิน
ผมเป็นมัน
นี่ผักหนอกด้วยนะเดี๋ยวเอาผักหนอกมาให้เจ้าด่างก่อน
ผมเป็นมันหมู
ผมเป็นมันปู อย่างนี้ผักหนอกกับพี่น้องเอ้ย กินกับเจียวบ่หรือด่างไว้เนาะ
อืมนั่งกับตู้เย็นไว้
อืมด่างเขาตู้เย็นไว้ คนไทยเขาจะไปอืม ไปเบียกไปการบ่จ้ะ เรียบร้อยผักน้ำกับพี่น้องเอ้ยล้างเรียบร้อยเดี๋ยวล้างผักหนอกต่อ
อื้อหือผักหนอกก็จะเป็นเขียวงามเนาะ
ผักหนอก อืมงามเลย
อืม
ล้างเข้าตู้เย็นไว้อันนี้ว่าก็ใส่ผักตูกินกับแจ่วก็ได้ แต่ว่าอันนี้ล้างเด้อ ผักหนอกนี่ล้างใส่ผักตู เดี๋ยวมันกิบตำมักพริกกับข้าวเบื่อก่อนพี่น้องเอ้ย แกงก็ต้องใส่ข้าวเบื่อตัวเนาะ อยากเข้าเลยค่อยก็ได้ ข้าวเบื่อกระแดกกับพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอาน้ำใส่ก่อนน้ำกอยก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งหม้อก่อนว่าอันซุกระบออันฉีดหมูก็ได้ ซุกแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่น้องกิ๊บเอาน้ำข้าวเบื่อใส่ก่อน ที่จริงอันมักพริกนะแม่น้องกิ๊บต้องใส่พร้อมกับอัน ตอนข้าวขัวทำนี้แต่ว่าแม่น้องกิ๊บลืม เราก็จะเอาน้ำใส่ เอาน้ำใส่แล้วก็เอาผักใส่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเขาขัวซุปแล้วนะ เดี๋ยวแม่น้องกิ๊บไปเอาผักน้ำมาใส่ก่อนบัดนี้ เดี๋ยวเอาผักใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย ว้าว โมเมนต์สิแกงผักน้ำบ่ได้พี่น้องบ่คือบ่เห็นอันกระดูกหมูแล้วบัดนี้ คนๆอยู่กว่ามันฟดพุ่นล่ะ เวลาก็ผ่านไปที่มันคิดว่าเดี๋ยวซิมก่อน อืม อ่าโอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บปรุงก่อน
ลงเลย
ปรุงแน่แม่น้องโชคปรุงแน่
อยากเข้าแล้ว
แม่น้องโชคอยากเข้าเลยไปพุ่นหอบแลนนะพี่น้องเอ้ย โอ้ยเป็นแต่แซ่บนี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวตักก่อน ผู้ใดบ่ทันลองเฮ็ดก็ลองเด้อพี่น้องเด้อท่านเคยกินแซ่บ อืม นี่พี่น้องกับข้าวแดงแม่น้องกิ๊บมื้อนี้แกงผักน้ำใส่กระดูกหมูพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวก็เดือกก็หรือบอกก็โอ้ยดินพันกันหรือว่าก็แกงกระดูกหมูใส่ผักน้ำพี่น้องเป็นตาแซ่บเด้มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ทันกินข้าวก็มากินน้ำกันกับแม่น้องกิ๊บผู้ใดกินแล้วก็มาคือกันหั่นล่ะมามาพี่น้องมา
ยายามาพี่มามา
อืม นะจังหวะนี้ ถ้าร่างกายมันนอกกันนี่คือว่าสมควรอ่ะ
อืม
อันนี้
เรื่องนี้
ก็จะมาเสียนอกสำนันมันขึ้นคือจาง
นอนเฉย
นะ
ตอนนี้นอนจนอิ่มเลย
อืมเนาะ
อืม
พอเวลาเขาไก่มันแม่มันกินมันมันมันที่เขามันมันเนี่ย ถ้ามันเหลืองอย่างแรกนะ เราต้องเด็ด
อ๋อพักนาน
ของแหละมันเตรียมท่าที่จะเฮ็ดเฮา มันรู้ตัวประกอบ
อ้าว
ถ้าบอกเอาทำเป็นของเลยอย่าง ถ้ามันใช้ชวนชวนอยู่มันยังบ่ลงยังบ่ไป เรา
ตอนนี้มันกิบกากินข้าวเรียบร้อยแล้วพี่น้องกาคลิปนี้เอาสำนี้ก็เนาะเดี๋ยวคลิปหน้ามาพอแม่นคลิปใหม่เด้อกาแม่นคลิปกาขอขอบคุณ เอฟ ซี เนาะทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจแม่น้องกิ๊บเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าพ่อแม่นคลิปใหม่พี่น้องผู้ใดบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆแม่น้องกิ๊บก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์แม่น้องกิ๊บด้วยเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปแน่สนองพี่น้อง